สวัสดีคุณครูชาวลิตป้อมอาสา ดิฉันนางสาวทิพานัน บุญรอดดิษฐนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1เลขที่19นะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับเรื่องหลักปฏิบัติศาสนกิจของชาวมุสลิมนะคะ หรือว่าพิธีกรรมที่สำคัญของศาสนาอิสลามนะคะ ค่ะ โดยหลักปฏิบัติของอิสลาม 5 ประการนะคะ จะประกอบไปด้วยการกล่าวปฏิญาณตน การละหมาด การถือศีลอด การจ่ายซะกาต และการประกอบพิธีฮัจญ์ค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอ 2 ใน 5 พิธีกรรมนั้นนะคะ ก็คือพิธีการประกอบพิธีฮัจญ์และพิธีการละหมาดนั่นเองค่ะ ค่ะมาเริ่มที่การประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ ซึ่งเป็น1ใน 5 หลักปฏิบัติศาสนกิจของชาวมุสลิมนะคะ ที่มีความพร้อมทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ แล้วก็ทรัพย์สินนะคะ หรือว่าปัจจัยที่จะใช้ในการเดินทางมาประกอบพิธีกรรมนั่นเองค่ะ การประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ ชาวมุสลิมจะยืนต่อหน้ากะบะ แล้วกล่าวคำสรรเสริญต่อพระเจ้ารวมทั้งสวดภาวนา กล่าวคำขอพรและวิงวอนต่อพระองค์ค่ะ ซึ่งกะบะที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ จะตั้งอยู่ใจกลางมัสยิดฮารอม นครมักกะ ประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเองค่ะ ค่ะการประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ นับว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยสร้างมิตรภาพนะคะ ระหว่างมุสลิมทั่วโลกที่มีความแตกต่างกันทางเชื้อชาติ ต่างถิ่นฐานต่างวัฒนธรรมนะคะ ต่างก็มาใช้ชีวิตร่วมกันในเวลาสั้นๆนะคะ เพื่อมาประกอบศาสนกิจร่วมกันโดยมีเป้าหมายเดียวกันนั่นเองค่ะ ค่ะโดยการประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ เชื่อว่าเกิดในช่วงที่ ในยุคที่มีความขัดแย้งและไร้ซึ่งสัจธรรมในกลุ่มชาวอาหรับนะคะ โดย อัลเลาะห์นะคะก็ได้สั่งให้ท่านศาสดามุฮัมมัดนะคะ ได้ทำให้ประชาชนมีความเป็นประชาชาติเดียวกัน โดยการยึดมั่นและศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียวกัน โดยพิธีฮัจญ์นะคะจะจัดขึ้นในช่วงเดือนซุลหิจญะห์นะคะ หรือว่าเดือนที่ 12 ตามปฏิทินฮิจเราะห์และในปีนี้นะคะ การประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ ก็จะเริ่มขึ้นในช่วงของตอนเย็นของวันอังคารที่ 28 กรกฎาคม จนถึงตอนเย็นของวันอาทิตย์ที่ 2 สิงหาคมนั่นเองค่ะ ส่วนชาวมุสลิมนะคะ ที่ไม่ได้เดินทางไปเข้าร่วมการประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ ก็จะเฉลิมฉลองทำบุญเลี้ยงอาหารที่บ้านนะคะ โดยเรียกว่าเป็นวันอีดิลอัฎฮานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นพิธีการละหมาดนะคะ ซึ่งพิธีการละหมาดนะคะ เป็นการแสดงความเคารพต่ออัลเลาะห์ทั้งทางร่างกายและจิตใจด้วยความสงบและสำรวมค่ะ การละหมาดนะคะจะหมายถึงการขอพรและความหมายทางศาสนานะคะ การละหมาดจะหมายถึงการกล่าวและการกระทำซึ่งเริ่มต้นด้วยตักบีรและจบลงด้วยสลามค่ะ อัลเลาะห์ได้ทรงบัญญัติข้อปฏิบัตินะคะ เกี่ยวกับการละหมาดไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานโดยมีใจความสำคัญว่าการละหมาดนะคะจะต้องมีอาบน้ำละหมาดทุกครั้งนะคะ โดยในกรณีที่ไม่มีน้ำนะคะ สามารถใช้ดายามุมก็คือฝุ่นดินที่มีความสะอาดทดแทนได้นั่นเองค่ะ การละหมาดนะคะจะเริ่มปฏิบัติตั้งแต่มีอายุ 7 ปีขึ้นไปนะคะ โดยการละหมาดนะคะจะแบ่งเป็น 2 ประเภท อย่างแรกนะคะละหมาดฟันดูหรือก็คือเป็นภาคบังคับนะคะ โดยประกอบไปด้วยอย่างที่1นะคะละหมาดประจำเวลาก็คือละหมาดที่กระทำ5เวลาต่อวันนะคะ อย่างที่2ละหมาดวันศุกร์อันนี้เฉพาะเพศชายที่กระทำนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะละหมาดจีนาซะอันนี้จะสำหรับผู้ที่ถึงแก่กรรมนะคะ ซึ่งละหมาดภาคบังคับนะคะ จะเริ่มปฏิบัติตั้งแต่ บรรลุนิติภาวะจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะ และอย่างที่2นะคะละหมาดซุนนะห์เป็นละหมาดภาคที่ไม่บังคับนะคะ เชื่อกันว่าหากปฏิบัติก็จะได้รับบุญเพิ่มมากขึ้น ส่วนถ้าหากไม่ปฏิบัติก็จะไม่นับว่าเป็นบาปค่ะ ซึ่งการละหมาดนะคะจะกระทำโดยการอ่านบทสรรเสริญและการวิงวอนด้วยอาการต่างๆนะคะ โดยเมื่อละหมาดนะคะ ชาวมุสลิมนะคะจะหันหน้าไปทางกะบะนะคะ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศไทย และละหมาด 5 เวลาต่อวันนะคะ เรียกว่าละหมาดฟันดูนั่นเองค่ะ ค่ะ โดยการละหมาด 5 เวลานะคะ ประกอบด้วยละหมาดซุบฮีนะคะ ก็คือเป็นช่วงย่ำรุ่งตีห้าถึง6โมงเช้า ละหมาดที่2นะคะ ละหมาดสุรินะคะ เป็นช่วงบ่ายๆนะคะ ก็คือเที่ยงครึ่งถึงประมาณบ่ายโมงนะคะ ละหมาดที่3นะคะ อัสรีก็คือเป็นช่วงเย็นนะคะ บ่าย3ถึง5โมง อย่างที่4นะคะ ละหมาดมักริบนะคะ ก็คือเป็นช่วงพลบค่ำนะคะ 6โมงครึ่งถึงประมาณทุ่ม และอย่างสุดท้ายนะคะ ละหมาดอิชา ก็คือเป็นช่วงกลางคืนในเวลาประมาณ2ทุ่มขึ้นไปนั่นเองค่ะ ค่ะ การละหมาดนะคะจะช่วยฝึกฝนให้เป็นคนตรงต่อเวลา มีความอดทนนะคะ และก็ยังมีความเชื่ออีกว่าการละหมาดนะคะ จะช่วยชำระบาป ชำระจิตใจให้มีความบริสุทธิ์ปราศจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆอีกด้วยค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ